สาธุ คุรุปชายาจาริยะปุนังหังวันทามิขอรัตนาบารมีพระพุทธองค์ พระพรหมธาดาพ่อพิฆเนศและเทพทุกองค์ พระโพธิสัตว์กสิทธิคันติจังอ้วง พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเจ้าแม่กวนอิม พ่อปู่ฤาษีสมิงไพรและคุรุอากง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ตถาคโต สิทธิชโย ชโยนิจัง ประสิทธิมหาประสิทธิประสิทธิ์ประสาทประทานุญาต ในการประกอบพิธีกรรมไหว้บวงสรวงพระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ณบ้าน สามสิบสามทับหนึ่งหนึ่งสาม บ้านเสริมสุขแห่งนี้ ขอให้การประกอบพิธีกรรมจงบังเกิดอานุภาพศักดิ์สิทธิ์สำเร็จสมบูรณ์ทุกประการเทอญสาธุ บ้านหลังนี้อักษรย่อที่ว่ามีอันหนึ่งคือสสบ้านสสบ้านเสริมสุขนะ อ่าลำดับถัดไปอ่าก่อนทำพิธีอ่าก็จะมีการไหว้ครูก่อนเนอสาธุ โอมพุทธาพุทโธพุทธธัมโมธัมมังนะโมพุทธายะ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 โอม โอมตัสสะมาอุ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 โอม โอมพมารมมสยันติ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 โอม โอมสิคเนสายะสิทธิทาตานมะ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 โอม โอมเจมาตากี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 โอม โอมเมกัมมะอุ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 โอม โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิตัสสยะโอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิตัสสยะโอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณอิอิตัสสยะโอม นมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะ โอมนมัตเวสสุวรรณหะเลหะเลเวสสุวรรณเอหิตัสสยะโอม โอมอังาสะ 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 โอมอังาสะโอม โอมสกติอิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกามะอุ โอมสกติอิทธิพระแม่ธรณี โอมสาติสันติสุข โอมเมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น โอมสกติอิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกามะอุ โอมสกติอิทธิพระแม่ธรณี โอมสาติสันติสุข โอมเมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น โอมสกติอิทธิพลังธรณีวิหารห้า พลังแห่งความอุ้มชู หล่อเลี้ยง ดำรง รักษา คุ้มครอง โอมเมกามะอุ โอมสกติอิทธิพระแม่ธรณี โอมสาติสันติสุข โอมเมตตายังประโยชน์ตนและผู้อื่น สาธุ โอมพิคเนต พิคเนศวร ผู้ขจัดอุปสรรค อิทธิอิทธิ อิทธิอิทธิมะมะ สัพพะทุกขัง สัพพะราภัง มังคลมุตตมัง ฮาเลฮาเลนะตัสสะมาตายะโอม โอมพิคเนต พิคเนศวร ผู้ขจัดอุปสรรค อิทธิอิทธิ อิทธิอิทธิมะมะ สัพพะทุกขัง สัพพะราภัง มังคลมุตตมัง ฮาเลฮาเลนะตัสสะมาตายะโอม โอมพิคเนต พิคเนศวร ผู้ขจัดอุปสรรค อิทธิอิทธิ อิทธิอิทธิมะมะ สัพพะทุกขัง สัพพะราภัง มังคลมุตตมัง ฮาเลฮาเลนะตัสสะมาตายะโอม โอมนมัตเวสสุวรรณ ฮะเลฮะเลเวสสุวรรณ เอหิตัสสยะ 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 โอม โอมอสุรินทราหู วิชิตพาโล อวมงคลจะ เอวังหนตุ สีชัยยะมาเลติ ไมตรีกัลยาณมิตตมุทิตานะสหายโย สาติสาติสันติโอมนมหา โอมอสุรินทราหู วิชิตพาโล อวมงคลจะ เอวังหนตุ สีชัยยะมาเลติ ไมตรีกัลยาณมิตตมุทิตานะสหายโย สาติสาติสันติโอมนะมหา โอมอสุรินทราหู วิชิตาพาโล อวมงคลจะ เอวังหนตุ สีชัยยะมาเลติ ไมตรีกัลยาณมิตรมุทิตานะสหายโย สาติสาติสันติโอมนะมหาโอ อ่ะประเคนถวาย สาธุ มีทั้งหมดสามถาด
อ่ะตามนั้น
ถาดของใครบ้างถาดมีเขาถาดเหรอ
คนถัด
เออหมอบิวตุ้ยหมอบิวตุ้ย
หมอบิวมา
อ่ะ
อ่าอ่าลุงมากครับ
โอเค
ลุงมากครับ อันนั้นก็ได้ ต่อไปเราก็จะไหว้บวงสรวงองค์พ่อพญานาคเนอสาธุสาธุ โอมอังอาสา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 โอมสาธุอ่ะเชิญยุทธการประเคน สาธุสาธุสาธุ บัดนี้เราทุกคนเนาะก็จะได้ขอบไหว้บวงสรวง ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน ที่ท่านคุ้มครองดูแลครอบครัวของเราเกิดความสันติสงบสุขนะ เราก็จะบูชาสรรเสริญท่าน โอมอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพหุมะเทวะขมามิหัง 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 โอมอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพหุมะเทวะขมามิหังโอ เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาท่านเจ้าที่ ตายายบรรพบุรุษด้วยจิตศรัทธา บัดนี้เราลูกหลานมีนายยุทธการเป็นต้นพร้อมกับครอบครัวขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายเหล่านี้แด่ท่านเจ้าที่ขอท่านเจ้าที่โปรดเมตตารับและโปรดเมตตาประทานพรให้เราลูกหลานปลอดภัยสามัคคีกลมเกลียว อยู่ดีสันติสุขด้วยเถิดสาธุ สาธุ เอาละอ่ะครบละอ่ะ ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระมหาโพธิสัตว์กสิติกันติจังอ้วง ผู้มีพระมหาปณิธานหากตราบใดสันนรกยังไม่ว่างเปล่าตราบนั้นจะไม่ขอบรรลุพุทธภูมิพาดขวาเธอถือคาถาเปิดประตูนรกภาษาติแก้วจินดามณีประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืด บัดนี้ศิษย์ขอบารมีพระมหาโพธิสัตว์โปรดเมตตาประกอบพิธีกรรมเสกเข้าทิพย์ให้แก่ศิษย์เพื่อป่วยให้แก่ผีสัมภเวสีต่างๆที่บาปหนาที่ต้องอาญาที่ไม่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลได้ตามปกติ เพื่อดับความมีหวยกระหายและดับผันพิษภัยนรกกระภูมิสาธุ
สาธุ
หงเฉียนโมติจงองค์พอศักดิ์ศรีจุงคิวโกคิวหลังเตียวโตจึงแซ่ทุกหลีกูให้ใจงกล้วยอู่โตเตกงเตก่อเลี้ยงเจ้าหกจังแซ่อมนโมติจงองค์พอศักดิ์หงเฉียนโมติจงองค์พอศักดิ์ศรีจุงคิวโกคิวหลังเตียวโตจึงแซ่ทุกหลีกูให้ใจงกล้วยอู่โตเตกงเตก่อเลี้ยงเจ้าหกจังแซ่อมนโมติจงองค์พอศักดิ์หงเฉียนโมติจงองค์พอศักดิ์ศรีจุงคิวโกคิวหลังเตียวโตจึงแซ่ทุกหลีกูให้ใจงกล้วยอู่โตเตกงเตก่อเลี้ยงเจ้าหกจังแซ่อมนโมติจงองค์พอศักดิ์อมกสิติกันพระโพธิสัตว์เวนมัสมันตพุทธนังอาหะหะสุตนุสวะอมกสิติกันพระโพธิสัตว์เวนมัสมันตพุทธนังหะหะหะสุตนุสวะหาโอมกสิติกันพระโพธิสัตว์เวนมัสมันตพุทธนังหะหะสุตนุสวะหาโอม มา ไปยืนนั่นนะ นะโมตีจังองค์พอสัก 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 มาใบนาเนอ ผีที่อยู่ตามท้องฟ้าอากาศ ผีที่อยู่ตามพื้นดิน ผีที่อยู่ตามทิศทั้งสี่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ผีที่อยู่ตามภูเขายอดดอยต่างๆ ผีที่อยู่ตามน้ำใต้บาดาล สาธุ เจ้ากรรมนายเวรของอาการ และ แอมเจ้ากรรมนายเวรของลูกเจ้ากรรมนายเวรกรรมราคะทำลายผู้หญิง เจ้ากรรมนายเวรบกพร่องต่อหน้าที่มันได้ทรงสังฆทาน เจ้ากรรมนายเวรของพลอยอนงกันใจ เจ้ากรรมนายเวรของละวิพลนนทมาน เจ้ากรรมนายเวรของหัตถยาปานดีสาธุ นะโมตีจังองค์พอสักมามาครบมา
สาธุ
สาธุ อ่า ครบสมบูรณ์อ่าได้กราบลา สาติสันติโอม โอมศรีชัยยะสาติสันติโอม โอมศรีชัยยะสาติสันติโอม โอมมะอโหสาติสันติโอม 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 สาธุ
สาธุ
องค์พระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกองค์ที่อำนวยให้เราลูกหลานประกอบพิธีกรรมสำเร็จสมบูรณ์ทุกประการสาธุ เสสังมังคลังยาจามิเราลูกหลานขอนำผลไม้นำมารับประทานเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ